สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับผม Honda CRV นะครับ โฉม Gen สาม นะครับผม ราคาป้ายแดงนี่ล้านกว่านะครับผม เนี่ยครับ เก็บงานให้แล้วนะครับ จัดทรงให้หล่อๆเลยครับ ล้อแม็กแท้NAYAนะครับ ขอบยี่สิบเนี่ยนะครับหล่อๆเลยครับ สวยเต็มพอดีซุ้มนะครับ สีสันสวยเต็มนะครับ ตัวถังสวยไม่มีชนหนักครับ รถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงได้สองระบบนะครับ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงมากครับ เนี่ยนะครับ ใส่เป็นถังโดนัทไว้ นะครับ วิ่งแก๊สตกโลประมาณบาทห้านะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ขับสี่รุ่นท็อปนะครับคันนี้ รอบๆตัวรถคือสวยเลยนะครับ ครับผมลองมาดูภายในกันนะครับ ภายในก็เบาะหนังแท้โรงงานนะครับ สวยสะอาดไม่มีแตกขาดนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ แถมพรมให้ชุดหนึ่งนะครับ เต็มระบบ แผงประตูสวย พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้หมดนะครับ เครื่องเสียง Pioneer มี Power Amp สองตัวนะครับ sub box ตัวหนึ่ง ครบครับ ลองมาดูรอบๆตัวรถกันอีกสักรอบนะครับ ตัดหมอกผมเบิกใหม่ให้เลยนะครับ แล้วก็ทำไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทรงเบนซ์เลยนะครับ เนี่ยครับเหมือน ซี วี ตัวใหม่เลยครับ หล่อๆเลยครับ ถ้าปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็น Daylight นะครับ รถคันนี้ใช้งานได้สองระบบ แก๊สน้ำมัน แอล พี จี นะครับ ระบบหัวฉีด Energy Reform เครื่องเกียร์จบๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ตอนนี้เครื่องยนต์เป็นแก๊สอยู่นะครับ ใช้เชื้อเพลิงระบบแก๊สอยู่ นิ่งๆเลยครับนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเลยครับ คันนี้เหมาะมากนะครับ กับช่วงยุคน้ำมันแพง ใช้แก๊สตกละ กิโลละบาทห้าเองนะครับ น่าใช้มากครับผมกับรถ เอส ยู วี รุ่นนี้ครับ ตัวรถเป็นปีศูนย์เจ็ด ท็อปขับสี่นะครับ สองจุดสี่ ท็อปสุดของรุ่นนะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เนี่ยพอปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็น daylight สำหรับลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ CRV Gen สาม นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ใช้งานได้จริงแถมประหยัดด้วยครับ ลูกค้าสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ สิบเอ็ด สิบสอง ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า หรือโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก โอเคครับ ขอบคุณครับ